ครับสารทดแทนพาราควอตเนี่ย มันก็ต้องมองหลายมิตินะครับว่าเราจะมองด้านไหน พาราควอตกับไกลโฟเซตเนี่ยมีขายอยู่แล้วรวมทั้งกลูโฟซิเนตนะครับคือกลูโฟซิเนตเนี่ยก็ มีการโปรโมทว่าจะเอามาแทนพาราควอตให้ได้นะครับ จริงๆแล้วกลูโฟซิเนตไม่ใช่สารใหม่เป็นสารที่นำเข้ามาตั้งสามสิบปีแล้วแล้วก็ เอามาใช้ในประเทศไทยแต่ว่าความนิยมมีไม่มากนะครับเพราะว่า ประสิทธิภาพหรือว่าราคามันค่อนข้างจะแพงนะครับทีนี้มาดูสารทดแทนพาราควอต สารทดแทนนี่ประชาชาติธุรกิจได้รายงานว่าจะมี กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม มี เมทิบูซินบวกทูโฟดี นิโคซัลฟูรอนแอตาซีนแอตาซีนอะลาคลอ ฟินักสพับปีเอทิล ฟูอาซิฟอปนะฮะฮาล็อกซิฟอปและควิดซาโลฟอปแล้วก็อะมิทีนบวกแอตาซีน ทูโฟดี ทูโฟดีบวกพิโคแลมไตโคเพอร์ฟูล็อกซิเพอร์อะมิทีนแล้วก็เฮกซาซิโนนทั้งหมดยกเว้นกลูโฟซิเนต ทั้งหมดเป็น selective herbicide หรือเรียกว่า สารกำจัดวัชพืชที่มีการเลือกทำลาย คือจะทำลายวัชพืชบางชนิด แต่ไม่ทำลายวัชพืชอีกชนิดหนึ่งนะฮะ ทีนี้มาดู พิจารณาว่าไอสารที่จะมาทดแทนพาราควอตเราจะพิจารณาจากอะไรครับ อันที่หนึ่งแน่นอน ประสิทธิภาพในการควบคุมวัชพืชเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วถ้าเป็นสารประเภท selective คือเลือกทำลายเนี่ยมันจะไม่ทำลายวัชพืชทุกชนิดนะฮะ อันที่สองเนี่ย ราคานะฮะ ที่พาราควอตยังอยู่ได้เพราะราคาถูกนะฮะ แล้วก็มันต้องปลอดภัยจากพืชด้วยนะฮะเช่นอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันแล้วก็ไม้ผลนะครับและมีผลกระทบต่อผู้ใช้แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยรวมถึงผู้ผู้บริโภคด้วยนะฮะ ทีนี้มาดูราคานะครับบางชนิดเนี่ย ราคาต่อไร่เนี่ยนะฮะ สูงถึงพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเรามาดูอย่างอะมิทีนบวกอะลาคลอเนี่ยก็ประมาณแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ ทู โฟ ดี ทู โฟ ดี เดี่ยวนะครับประมาณ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า บาทแต่ ทู โฟ ดี มีข้อเสียก็คือ ฆ่าได้เฉพาะวัชพืชใบเลี้ยงคู่หรือว่าใบกว้างนะฮะ อันนี้คือความแตกต่างว่า เกษตรกรจะต้องเพิ่มต้นทุนขึ้นนะฮะถ้าใช้สารอื่นที่ไม่ใช่พาราควอตรวมทั้งการควบคุมวัชพืชก็ได้เป็นบางชนิดเท่านั้นพาราควอต ทำไมควบคุมได้หมด นะครับเพราะว่า มันเป็น non selective มันฆ่าวัชพืชทุกชนิดนะครับ แต่มันไม่ฆ่าพืชเพราะว่ามันไม่เคลื่อนย้ายในต้นพืชต้นพืชต้องโตก่อนนะถ้าต้นพืชเล็กก็แย่เหมือนกัน ทีนี้มาดูเมทิบูซินนะฮะเข้ามาผสม ทู โฟ ดี เพื่อให้ราคามันถูกก็ใช้แบบก่อนงอกในไร่อ้อยพวกเราเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็คงจะรู้ว่า ทำไม เราใช้น้อยในในอ้อยนะครับที่มาถึงนิโคซัลฟูรอนเนี่ยก็ ถ้าใช้ในอ้อยเป็นไงฮะ อ้อยตายครับ นิโคซัลฟูรอนเป็นสารที่ใช้ในใช้ในการกำจัดวัชพืชใบแคบในข้าวโพดซึ่งซึ่งมีน้อยชนิดนะครับหาสารกำจัดวัชพืชมาใช้ได้ยากมากก็มีนี่แหละครับนิโคซัลฟูรอนสามารถฆ่าหญ้าขยงในข้าวโพดโดยที่ข้าวโพดไม่ไม่ได้รับอันตรายนะครับแอตาซีนอะลาคลอนะครับใช้วัชพืชก่อนงอกในอ้อยข้าวโพดนะฮะ ก็สามารถควบคุมวัชพืชได้เพียงเพียงห้าสัปดาห์ซึ่งอันนี้เกษตรกรปฏิบัติอยู่แล้ว ต้องใช้พาราควอตตามหลังจากที่ใช้สารสองชนิดนะครับฮาล็อกซิฟอปฟูอาซิฟอปคริสโตโลฟอป ก็เป็นพิษต่ออ้อยอย่างรุนแรงมากนะครับไม่ได้ใช้ในอ้อยได้นะฮะซึ่งซึ่งก็สามารถใช้ในพืชที่เป็นถั่วพวกตระกูลถั่วพวกมันที่เป็นใบกว้างได้นะครับสารในกลุ่มนี้ ทู โฟร์ ดี พิคอแลมไตโคเพอร์ ฟูล็อกซิเพอร์สารสารทั้งสาม ชนิดนี้สี่ชนิดนี้เนี่ยเป็น สารพวก growth regulator นะฮะเป็นสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ทู โฟร์ ดี กลุ่มเดียวเป็นกลุ่มฟีนอกซี่ กลุ่มเดียวกับ ทู โฟร์ ไฟว์ ที ซึ่ง ทู โฟร์ ไฟว์ ที เนี่ยมีประวัติที่ว่าในสมัยสงครามเวียดนามก็ใช้ ทู โฟร์ ไฟว์ ที แต่บังเอิญว่าไอ้ ทู โฟร์ ไฟว์ ที ที่เอามาฉีดเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนคือไดออกซินนะฮะซึ่งไดออกซินเนี่ย มีพิษต่อคนอย่างรุนแรงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ท้องนะลูกที่เกิดมาเนี่ยจะพิการพิกลพิการนะฮะหลายคนก็ห่วงว่าไอ้ ทู โฟร์ ดี ที่ขายในบ้านเรา มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับไอ้ ทู โฟร์ ไฟว์ ที มันจะมีไดออกซินปนเปื้อนหรือไม่ ก็มีงานวิจัยของอเมริกามาร่วม ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วก็พบว่า ทู โฟร์ ดี ที่ขายในประเทศเขาเนี่ย มันไม่มี ไดออกซินปนเปื้อนนะฮะ ปิโคแลมไตโคเพอร์ปิโคแลมนี่ก็ จริงๆแล้วเราพูดกันถึงเรื่องสารชีวพันธุ์นะ ปิโคแลมเนี่ยมาจากเชื้อพิลิคูลาเรีย แต่ปรากฏว่าเอาสารจากเชื้อเนี่ยมาฉีด วัชพืชไม่ตายเท่าไหร่หรอกต้องปรับโครงสร้างโมเลกุลใส่คลอรีนเข้าไปใน โมเลกุลมันก็เลยเป็นปีโคแลมซึ่ง คงทนอยู่ในดินเนี่ยนานมากในเขตหนาวนะอยู่ตั้งสองปี นะฮะ บ้านเราก็เอามาผสมคือจะใช้ทูปีโคแลมอย่างเดียว มันจะมีปัญหากับเพราะมันอยู่ได้นานตกค้างในดินก็เลยต้องผสมกับ ทู โฟร์ ดี นะฮะในบ้านเราก็ ทู โฟร์ ดี บวกปีโคแลม ก็ดีสำหรับเถาเลื้อยในไร่อ้อยนะฮะ หลังจากที่เขาแบน ทู โฟร์ ไฟว์ ที ไปก็มีไตรโคเพอร์มาแทนอันนี้ก็เป็นยาฆ่าตอยางนะครับ ฟูล็อกซิเพอร์ก็เป็นสารในกลุ่มฆ่า วัชพืชใบเลี้ยงคู่นะครับ อันนี้ก็มีมีปัญหากับพืชการใช้ที่ไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็จะทำให้ พืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่ เช่น ไม้ผลถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงฝ้ายมันสำปะหลังมันฝรั่งมะเขือเทศพริก อันเนี้ยถ้าเราฉีดสารเหล่านี้ไม่ไม่ดีมันปลิวไปกับลม มันสารมักจะอยู่ในรูปของเอสเทอร์นะฮะมันลอยไปกับลม ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ทำให้พืชตายเหมือนกัน ทู โฟร์ ดี กับปีโคแลมเนี่ยทำให้ปาล์มน้ำมันไม่ติดผลนะครับ ส่วนเฮกซาฮิโนเฮกซาซิโนนเนี่ยจริงๆแล้วมันกลุ่มเดียวกับแอตตาซีน แต่ว่า มัน มันมีโอกาสที่ใช้น้อยมากนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ในอ้อยที่เป็นดินทรายเนี่ยมันจะ มีอาการเป็นพิษ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับอ้อยอ้อยตอนะครับ แล้วก็ใช้ในสับปะรดโดยฉีดพ่นก่อนที่จะปลูกสับปะรดเป็น pre-plant นะครับ ครับก็ สารเคมีทั้งหมดไม่สามารถใช้แทนพาราควอตได้ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับพิจารณา วิจารณ์ของผู้ใช้ว่าจะ ยอมใช้หรือเปล่า เพราะว่า มันมีราคาแพงกว่า แล้วก็มันมีปัญหาอย่างที่ผมว่ามันเป็น selective herbicide